โอเค พังประตูก่อนนะครับ อืม เร็วมาก จุดโทเทมเร็วมาก อืม โดนหนึ่งที นั่นนั่นนั่นยืนรอด้วย ไลท์เหรอ ใช่ปะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ไลท์ อืม อืม โอเค มีคนอยู่ตรงนี้หนึ่งคน โอ้ เสร็จแล้วเครื่องนึง เร็ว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 มาก อืม อุ้ยไม่ดึงหลังด้วยอ่ะ เสียดาย คนนี้นี่เองที่จุดโทเทม แน่เลย เจอ เจอ ปักหลังปะ เพิ่มผสมกระชับปองมา เป็นไง ไม่เกลือ <laughs> บุญลบรอยครับ บุญลบรอยบุญฮิว แน่ๆเลย ตรงนี้ไม่มีเครื่อง เครื่องยังไม่ อ๋อ ซ่อมตรงโน้น โอเค จุดโทเทมเหมือนเดิม ไปทืบไม่ทัน เมื่อกี้ ได้แน่อ๋อ เอาอะ อยู่ตรงนู้น อืม หนึ่งที อืม อันนี้ ผมซ้ำเลย อืม สวัสดีครับเป็นน้องไข่ดาวด้วย สวัสดีครับ เฮ้ยมือลืมไปว่าเอาโมลิมาถ้ามันปักหลังนี่ซวยเลย โอเค มานี่ มา ซึบซึบบิดชิมครีมจุ่มนม อยู่ไหนวะ ไม่ได้สักทีจะลองขอเก็บแล้ว ไม่ไหวแล้ว สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีครับ น่าจะอยู่โซนนู้นแน่เลย อ๋อนี่ไม่ใช่ สวัสดีครับ อยู่ข้างบน เขาจะมาล่อเพราะว่าเขามีบุญลุกเอง ผมบอกให้ ผมรู้ ผมรู้ว่าเขาคิดจะทำอะไร ผมรู้ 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 นั่นเดินเหยียบจนได้ ผมโดนเมื่อวานด่านนี้ด้วย ใช่เหรอ เออ ใช่ ใช่ใช่ด่านนี้แหละ คือแบบว่าภาพจำยังชัดเจน เหมือนเดิมทุก อย่าง ภาพเธอยังชัดเจน เหมือนเดิมไม่ต่าง ขอบคุณน้องไข่ดาวด้วยนะกุหลาบห้าอันแล้วก็ใจส้มด้วยขอบคุณครับ ดาบไกลมากโกงไหมหรอหลบได้ไม่ไม่โกงมากไม่ไม่โกงมากไม่โกงมาก อ่าโดน ไปเลย อ้าว หวัดดีสาวหวัดดีสาวหวัดดีนุ่ม ไปไหนแล้ววะอ๋อไปบ้านเล็ก เฮ้ยโห เรียบร้อย ไปส่งไป เดินต่อ จริงๆผมยกดีกว่านะเมื่อกี้ <laughs> แต่ผมอยากส่ง โอ้ย อืม ส่งส่งเพื่ออะไรมันมันอารมณ์เหมือนแบบใช้ทดแทนไอ้นี่ได้ครับทดแทนการแขวนเสานั่นแหละ เราก็ไม่ต้องไปแขวนเสาไม่ต้องเสียเวลาไม่ต้องโดนไม่ต้องเผื่อโดนปักหลังด้วย ช่วยได้เยอะครับช่วยได้เยอะ แต่เขาต้อง หลักๆคือเขาต้องไอ้นี่ก่อนครับเขาต้องเหยียบโดนไอ้ลวดเราก่อน ไม่มานานเลยโอ้ไม่เป็นไรพี่ปรับราคาซับแล้วนะราคาซับถูกลงแล้วนะ มาซับใหม่ได้นะ มานี่ อย่าบังไหมอย่าบัง บิด ชิมครีมจุ่มนม ได้เลยไม่รีบขอบคุณนะ สวัสดีนะครับสวัสดีคนเข้ามาดูด้วยนะครับ อยู่ไหนกันแล้ว อ้าวเจอ สามเครื่องสองคน อะไรอ่ะ ทำไมเขาถึงเข้าตัวทุกคนบอกผมที อืม มีคนถอด จับโทเทมตรงไหน อืม โมลิเลย เพราะว่าผม ขี้เกียจไปให้เขาใช้บุญลุกเอง ไป มา ทิมบิดชิมครีม จุ่มนมขอบคุณโวลาด้วยครับผมครับผมคนใจส้มด้วยนะคุณโวลาวรเวทวรเวทเออ โอ้ โทเทมตรงนี้นี่เอง แต่ประตูไกลกันมากไกลกันมากโคตร ไกลกันมากโคตรโคตรเฮ้ยนี่ เห็นรอย เจอ คิดเหรอว่าจะรอดไปได้อะ อืม ไม่มีทางสลอก มาเน่ ท่าสวยๆ มาเน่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  เออ ฉากงามๆหน้าประตู ทิมบิดชิมครีม จุ่มนม เอาว่านี่ไงโอ้ยจริงด้วยว่ะจริงด้วยจริงด้วยเขาเอามาแบบว่าทุกอย่างเลยว่ะดีนะที่ตัดสินใจยกเลยว่าทำไมเขาแบบว่าวิ่งล่อๆ